<laughs> ตอนเช้านะครับ สมบูรณ์ก็คงอยากเล่นเหมือนคนอื่น เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองปล่อยแป๊บเดียวนะครับ ปล่อยนานเดี๋ยวกัดกัน ไปละ อ๋อวิ่งไปละ โอ้ ได้นะครับ เฮ้ย ส้มหล่น ส้มหล่นไปแล้ว อ้าว สมหวัง เออสมหวัง ไอ้ อืม หยุดขี้เกียจ ส่วนมากนี่ครับแมวแมวส้มก็จะอยู่บนหลังคานะครับแถวนี้ครับ ไม่มีใครกวนดีครับ เอาไปหลังคาละ หมอบแล้ว <laughs> มินนี่มินนี่ <laughs> มินนี่กับบุญหลาย เฮ้ย สมบูรณ์ทำไมย่องไปย่องไป มินนี่ไม่รู้เรื่อง โอ้นักล่าจริงๆนะครับสมบูรณ์ มินนี่จ้องบุญหลาย สมบูรณ์จ้องมินนี่ครับ <laughs> เฮ้ยไฮชิวิ่งมาแล้วไปแล้วไฮชิ อ๋ออ๋อย่องย่องย่อง <laughs> มีตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากป่าแล้ว อ๋อ ฮารุ <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไรนะครับแต่ละตัว อ่า อ่า หารู้ว่าทำอะไรกัน <laughs> อืม อืม ว้ากัดกันจริงๆโอ้ย โอ้ย กัดลูกเขา ตัน ตัน โอ้ย อ่ะตันเออ เอา เอาไปมัดเหมือนเดิมแล้วแล้วแล้ว โอ้ย แล้วแล้ว โอ้ย ไปละ สมบูรณ์เขาโอ้โหสมหวัง สมหวังรีบวิ่งขึ้นต้นไม้เลยนะครับ โน่นนะน้ำตาล สมหวัง พี่สมบูรณ์ แสดงว่าขึ้นไม่ได้ ฮะ ไป อุตส่าห์ปล่อยให้เล่นละเผลอแป๊บเดียว อืม นะ โอ้ ทาอุ้มอุ้มอุ้มไปละ สว่าง เอ้ย ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว ลงมาได้ สว่าง ได้แผลอีกแล้วมินนี่ ที่หู <laughs> นี่ก็แผลที่หูเลย แต่มินนี่ไม่กลัวนะครับ <laughs> กัดกันทำไมครับสมบูรณ์ เฮ้ยอุตส่าห์จะปล่อยให้เล่นชิวๆนะครับ นอนพักที่เดิม คลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป